สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับคุณเบียร์ Channel นะครับวันนี้ก็พามาดูมดแดงที่เราเลี้ยงไว้นะครับ ตอนนี้นะครับออกไข่เยอะมากเลยครับ เพิ่งจะวันที่สองนะครับที่ไปนำน้องมาจากป่านะครับ ตอนนี้นะครับ อ่าตอนนี้ก็เข้าสองโลแล้วนะครับ วันที่สองนะครับก็เริ่มทยอยไข่มาบ้างแล้วนะครับ ไข่เล็กๆนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ เล็กๆพี่สังเกตเห็นไหมครับ ก็จะมีไข่เล็กๆนะครับอยู่ ตามขวดนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูชัดๆนะครับผม ก็ตอนนี้นะครับ มาอยู่กันสองโหลแล้วนะครับผมก็ มันก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะ ถ่ายตอนที่เพิ่มมาเรื่อยๆให้ดูนะครับผมตอนนี้ก็เพิ่มมาสองนะครับผม ก็ค่อนข้างที่จะเลี้ยงง่ายนะครับผม เนี่ยครับปากก็เจาะอย่างนี้เลยนะครับผม เลี้ยงกินอะไรนะครับ กินตั๊กแตนนะครับ ทางเราก็เลี้ยงตั๊กแตนปาตังก้าไว้ด้วยนะครับ แล้วก็สายพันธุ์ไทยนะครับ ก็ แล้วก็ให้เขากินนะครับผมเนี่ยนะครับพี่ๆพี่จะเห็นไหมครับ จะเป็นไข่เล็กๆนะครับ ตามขอบๆนะครับ เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่นะครับผม <laughs> นี่ไงครับผมก็คือเขาเพิ่งไข่นะครับพี่ๆก็คือว่า ก็คือเอามาแค่วันที่สองนะครับ ตัวนี้นะครับก็คือ เหมือนเขาก็ผลิตไข่ ออกมาได้อีกเท่าตัวเลยนะครับ ก็คือว่าโคตรเยอะเลยพี่ๆก็คือว่าเราไม่ต้องไป หา หาแล้วนะครับ ก็คือเรา เปิดฝาขวดแล้วก็เทเลยเทเทกินเลยได้เลยนะครับ <laughs> พี่ๆก็คือเลี้ยงง่ายมากนะครับ เลี้ยง ใครที่สงสัยนะครับ วิธีเลี้ยงนะครับ อยากให้ทำนะครับ บอกมาได้นะครับ ผมอยากรู้ตรงไหนนะครับผม ถ้าใครนะครับเลี้ยงแล้วนะครับ ไม่เป็นเหมือนอย่างนี้นะครับ ผมก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ผมใครอยากรู้วิธีเลี้ยงนะครับ ก็สอบถามได้นะครับ ผมไม่มีปัญหานะครับ ไม่กักความรู้นะครับ ผม เพราะว่า คนทำมาหากินเหมือนกันนะครับ ผม ก็ช่วยเหลือกันนะครับ อันนี้ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ที่คุณเบียร์ Channel นะครับ ผมที่ Facebook แล้วก็ YouTube นะครับ ผมมีทั้งสองช่องทางนะครับ ผม คุณเบียร์ Channel นะครับ พิมพ์เข้าไปว่าคุณเบียร์นะครับ แล้วก็เว้นวรรคด้วย Channel นะครับ ผม ก็ฝากไปด้วยนะครับ ผมใครที่สงสัยก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ค่อนข้างเลี้ยงง่ายนะครับ กินก็ง่ายนะครับ ไม่ให้เขาออกไม่ให้เขาเข้านะครับกรงแบบนี้นะครับ ไม่ได้เลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับ พี่ๆก็คือเราจะเตรียมโหลไว้เขาเยอะเหมือนกันนะครับผม เดี๋ยววันหลังนะครับ จะถ่ายมาให้ดูนะครับ ที่เขาย้ายหลังย้ายรังไปอีก สามสี่ โหลนะครับผมคือตอนนี้ฝนตกนะครับ ก็เลย ถ่ายไม่ได้นะครับ ช่วงนี้นะครับ ฝนตกทั้งวันเลยนะครับผมก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเจอกันที่ อี พี ต่อไปนะครับผมขอบคุณครับ